ครับนี่ครับกินเนี่ยครับกินเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนพบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ และสวัสดีผู้ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้ วันนี้มี <laughs> เอฟ ซี น้องจูเนียร์เอาแตงโมมาให้แม่ธันวากับพี่ปุ้มปุ้ยด้วยค่ะ อร่อยเลย แตงโมล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยางอะไรนี่มันใส่ได้บ่อ้าย
ได้ครับ
มื้อนี้บ่ได้กินนำเขา
ทำไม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 
มื้อนี้กินแบบมีความสุขแหน่
สู้ไม่ไหวแล้ว
กวนบ่ได้มื้อนี้ <laughs> มื้อนั้นแตกกระจายหมด
อืม
มื้อนี้พี่ปุ้มปุ้ยกินแบบเอออารมณ์ดีสะบัดหู <laughs> มื้อนั้นสิกินก็เหยียบหมด นางเอกน้อยๆนั่น
อ่าเอาเอา
เบิ่ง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 ขาเบิ่งเบิ่ง
จะจะอะไรจะอะไร
เบิ่งขาเบิ่งเบิ่ง
จะเอาอะไร
เบิ่งขาเบิ่ง ขาน้อยๆสิเตะ
สู้ไม่ไหวแล้วแรงอ่ะ
อ้าย
สู้ไม่ไหวแล้วแรงแรงเราอ่ะแรงเราอ่ะ
เบิ่ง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 
ข้าวอะไรดีแล้วเลย หาข้าวอะไรกันมานะ โอ้ยแต่ว่าอยู่
โดนหมาแกล้งแล้ว
เวลาข้าว
โดนหมาแกล้งแล้ว
อ่ามุมมุมมุม ไปกัดน้องนะมุม
พี่เลี้ยง
ไม่กัดกันด้วยดิ
บ่
บ่
คันว่าสิ
หยอกกัน
อันนั้นนะ พี่เลี้ยงจู ออกจากของนี่ตอนเข้าไปเลย ว้ายว้ายว้าย กินบ่เป็นสิดึงสาดไว้แล้วเอ้า เอ้า มื้อนี้กวนบ่ได้แล้ว
อ่า เอาไปข้างในโอ้ยบ่ได้กินอันนี้ดอก
มื้อนั้นผิดสูตร
เฮ้ยซะได้มาซะ
จักเดือนนะจะกินได้ ปีนึงหรอ
หมดแล้วครับเดี๋ยวหมดแล้ว
ให้กินแต่นมไปก่อนอ่ะ
มันก็ฮัดยำยายำหยังอยู่แต่ มันก็ฮัดไปเรื่อยแหละครับแต่ว่าบ่อยากให้มันกินแตงโม
ท้องท้องท่านได้ดีละมันมาเด็กหน่อย
ครับ อาจารย์น้อยมันเป็นมันปัวยาก มันคือหมุดสั่งใหญ่
อืม
สั่งใหญ่สิเอายาไทยกินให้มันขี้ออกเบิดนะครับ
อืม
แล้วอัดยามัน ไอ้ขี้เก่ามันออกไปเบิดนะครับ
รอไปก่อนแล้วค่อยกิน
ซุมื้อนี้เก็บกินขี้แม่เบิ่งก่อน
อืมกินขี้แม่ก่อน
แม่บดไว้ให้เรียบร้อย ขี้ออกมาใหม่ๆนี่เก็บกิน
เอาเอาเอาสู้สู้สู้
บางเทื่อก็ยำยำยาละเอียดก็คายให้ลูกกิน
ดีคัก
อืม
เลี้ยงลูกเป็นอยู่
ไปกวนเขา ไปกวนเขาให้ยัง ที่ควรติดตาม เอาไม่เอาเข้าปาก เอาจะเข้าปากอย่างเดียวเลย
มันสิดูดมือ
อืม
ชอบดู
จักกะ
มันมันสิดูดนิ้วนะ
นั่นนะครับ มันจักกะจี้ อยู่กับแม่นะ
ว้าย นางปุ๋ยคือกินเป็นตาแสบเลยนะ
ไก่แบตหมดไปแล้วครับมื้อนี้หรือว่านอนไปแล้ว
นอนตื่นตื่นนึงนะครับ
นอนคราวเดียว
โอ้ย ท้องอีปุ้ยเริ่มกลมแล้วเด้อ
ไม้
ไม่ดูดมือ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 
อุ้ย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  โอ้โห
แตงโมพ่อใหญ่นี่นะ บ่มีหน่วยหนาวเลย ซื้อมามื้อนั้น เจ้าเห็นหน่วยเน่าบ่
มันนี่มีอยู่
ก็บ่ค่อยมีปานใดมันก็
แต่ว่าบ่คือ
ที่ว่า
บ่หลาย
บ่หลาย
เออบ่น่ะบ่ค่อยเน่าเลยนะ
มันซ้ำนะ
มันทำมากแม่น
มันบ่ได้ว่ามันซ้ำ
งามซุหน่วย งามซุหน่วยหวานซุหน่วยพร้อม มันใส่บ่พุนนำเดะ รอบนั้นที่เราไป ที่ว่าเขาเอามาให้นะ เน่าแบบครึ่งต่อครึ่งเลย
ตัวไหนวะ
ก่อนนั้นเด้ที่ว่าเอามา รอบที่แล้วปุ่นปางปางเก่าพู้นนะ
กูได้เอามาให้
นอนนอนนอน
ที่เขาเอามาให้เด้ที่ว่าเราไปเอาบ่แม่นเราไปเอาดอก
นอนนอน
ที่เราไปเอานั่นนะ
อ้วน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 ้
โอ
เงียบ
อ้วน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 
เสียปอง
อ้วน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 
อันนั้น นั่นก็
โอ้ยยังไม่นอนวันนี้
คนสโตพักอยู่ไอ้บ้านนั่นก็ ไปทางเอาแตงโมนั่นแหละ บริจาคแตงโม
อืม
นี่แต่แตงโมเรา
มันมาไกลบ่จากกว่าสิมาฮอดนี่
มาแต่ไหนมาแต่
บ่มามาไกล
อ้ามเลย
มาจาก
เพชรบูรณ์
แต่ของลุงที่มันช้ำนี่ย้อนทับกันนี่ละเพิ่นกองไว้หั่น
เออ เออ
ครับ
อันนี้สดๆจากต้นเนาะ
เพิ่นเก็บมื้อเช้าครับ
เด็ดปุ๊บ เออ นั่นแหละ อันนั้นกว่าสิมาฮอดเชียงใหม่ <laughs> เอาจน
กลาง
ซ้ำหมด ว้าย มื้อนี้จ๊อยไปเลยมื้อนี้
กินยังกินยังกินยัง
อิ่มแล้วท่านว่า
ว้าย
กินก่อน
ได้ดม
ว้าย อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเศร้าเนาะ
คันว่าเริ่ม ขอบคุณจ้าสวยๆไป จ้าอายสวยๆไป
พอได้ยังไม่ได้คุย
เดี๋ยวก็อ้วนเหมือนเขา กวนเขา ไปกวนเขา
โอ้
ไปนะแค่ไปเลยเรา
อืมตำไปเลยก่อน
เริ่มบัก เอ๊ะเดี๋ยวเรามาเนี่ยนะ นี่อะไร
ก็นั่นคือ
ตอนที่อยู่ไกลเจอครับ
ไม่ดูแขน
เจ็บนะ
เอาแขนมาทำอะไร ไปดูโลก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 
เคยไปตัดทางริมขานยังสุรินทร์
ที่ไหนอะพี่
รู้จักริมขานไหม สะพานริมขานน่ะ
ที่ไหน ไปทางไหน
อ๋อนั่นก็ตัดได้สิครับ
ครับ
สะพานแรกนะฮะ
ครับ อะไรเข้าทางไอ้ เห็นไหมซอยเจริญยนต์อ่ะ
โอ้
เจริญยนต์ตรงข้ามกับอนามัยอ่ะ
ครับ
ตรงไปเส้นนั้นเรื่อยๆเลย
ลงไปเรื่อย
เออมันจะมีทางเลี้ยวเข้าขวามือ มันจะเป็นสะพานมีแต่หญ้านีเปียเลย
ๆเดี๋ยวก็ว่างไปด้วยกันครับไปคนเดียว มันหลงทางเสียเวลา
แต่ไม่รู้ว่า
หลงทางเสียเวลามันไม่ได้ยากเลยอ่ะ
กลัวเขาลอกไงกลัวเขาลอกคลองไม่ได้ไปดูนานแล้ว
ครับ
ไม่มีเวลาด้วยอ่ะ
นั่นแหละ
ควานมันน้อย มัน
รู้แต่ถือว่าไกลอยู่นะครับไปตรงนู้น
มันไกลแล้วมันไม่เจอแล้วมันเสียเวลาไปไปกันใหญ่
มีต้นข้าวโพดก็เยอะ
แถวนั้นอ่ะ
เออ ต้นข้าวโพดก็เยอะ เมื่อก่อนไปซื้อแถวนั้นแหละ
อ๋อเดี๋ยวจะไป
ไม่รู้ใครไปทำราคาขึ้นไว้โอ้ เสียหายหมดอ่ะ
นั่นอ่ะ
จากจากถุงละโอ้ยให้ละ สามสี่ร้อยมัน